Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานของเจ้านี่นะฮะ อ่า นั่นก็คือ iPhone 12 นั่นเองสีม่วงนะฮะหลังจากที่ผมนะฮะได้ unbox แกะกล่องไปนะฮะระยะเวลาก็หลายเดือนอยู่เนาะน่าจะประมาณสัก สามสี่ เดือนถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ต้องย้อนกลับไปดูคลิปนะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดมาเลยนะครับว่า iPhone 12 สีม่วงเนี่ยที่ใช้มานะฮะเป็นยังไงบ้าง คืออันไหนดีไม่ดีบอกหมดเลยนะครับผมจะเริ่มต้นจากการจับถือก่อนนะอันดับแรกการจับถือ จะบอกว่า อืมโอเคอันนี้คือให้ผ่านนะครับเพราะว่า iPhone 12 ตัวนี้นะครับมัน ไม่ได้หนักมากไม่ได้เบามากนะครับกำลังพอดีแล้วก็ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วของมันเนี่ยผมมองว่ามันโอเคนะ นะฮะซึ่งน้ำหนักของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองกรัมนะครับโดยส่วนตัวผม ถือแล้วมันโอเคอะนะฮะหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วอย่างเงี้ยของตัว iPhone 12 ซึ่งเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ด้วยและที่สำคัญนะครับก็เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ผม ต้องบอกว่ามันโอเคมากเลยอะหน้าจอตัวนี้คือมันไม่รู้จะบอกยังไงอะเออหน้าจอ iPhone นะเนาะก็รู้ๆกันอยู่อ่าเรื่องขนาดนะฮะเรื่องหน้าจอนี้ก็คือให้ผ่านเลยนะฮะ ต่อมาเรื่อง ห้าจี กันบ้างนะสำหรับเรื่อง ห้าจี นะฮะก็ให้ผ่านเช่นเดียวกันนี่คือถือว่าโอเคการจับสัญญาณได้ดีการโหลดต่างๆผ่านเครือข่าย ห้าจี นะครับผมมองว่ามันโอเคมากสำหรับผมนะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวที่ผมอยู่เนี่ยหรือว่าผมเดินทางแบบไป ใกล้ๆนะฮะของจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยคือมี ห้าจี ครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่นะครับก็เลยรู้สึกว่าได้ใช้ ห้าจี จริงๆแล้วก็ได้ test speed แล้วก็รู้สึกว่าโอเค iPhone อะรับสัญญาณ ห้าจี ได้ดีมากนะฮะต่อมานะครับเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นก็โอเค iPhone ก็ให้มาอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด นะฮะซึ่งกันน้ำได้นะครับลึกไม่เกินหกเมตรนะครับที่ระยะเวลา สามสิบ นาที อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไปจุ่มน้ำจุ่มอะไรมาแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ครับปกติอันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะฮะ ต่อมาเรื่องชิปเซ็ตกันบ้างนะครับก็คือจะพูดโดยรวมนะครับชิปเซ็ตก็คือ เอ สิบสี่ Bionic นะฮะเขาทำงานได้ดีมากสำหรับผมนะการใช้งานทั่วไปโซเชียลเล่นลงเล่นไลน์ดู YouTube เล่น Twitter Facebook Messenger ไอ จี อะไรเงี้ยติ๊กติ๊กติ๊ก TikTok นะฮะ หรือแม้กระทั่งการเข้าเบราว์เซอร์เนี่ยนะฮะ ก็ทำงานได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกนะฮะ อันนี้ก็คือให้ผ่านเช่นเดียวกันนะฮะ ต่อมาอันเนี้ยผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะอยากรู้นะ เรื่องกล้อง กล้องนะฮะ สไตล์ iPhone อยู่แล้ว หลังจากที่ผมนะครับได้ทำคลิปของ iPhone สิบเอ็ด ไปเนาะ อันนี้ก็คือให้น้องสาวมาพูดถึงความรู้สึกนะครับที่ใช้กล้อง iPhone สิบเอ็ด Pro Max มานะครับ iPhone 12 ครับก็เช่นเดียวกันผมมองว่าสองกล้องที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยนะ เขาทำงานได้อย่างเพียงพอสำหรับผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูป การถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันโอเคสำหรับผมมาก มันสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะฮะ กล้องก็คือถ่ายสมจริงนะฮะ และที่สำคัญนะครับ เรื่องวิดีโอเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องให้เขานะ งานวิดีโออ่ะ โดยส่วนตัวผมมองว่า iPhone อ่ะ ถ่ายวิดีโอได้ดีมากสำหรับผมนะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของงานวิดีโอนะครับ อันนี้ผมจะไม่แบบว่า เอ่อ เอาทดสอบกล้องหรือว่าวิดีโอให้ดูนะครับ เพราะว่าตัว iPhone 12 อ่ะ ได้เอาไป compare กับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังดูนะครับ เพราะว่าผมก็ทำคลิปทดสอบไปกับหลายๆรุ่นแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือรุ่นนี้มีลำโพงบนล่างใช่ไหมเป็นแบบ Dolby Atmos ผมบอกเลยผมชอบลำโพงของ iPhone มาก ชอบมากๆเลย เพราะว่าด้วยเสียงมิติของเขาอะ Dolby Atmos อะบวกกับเสียงลำโพงที่เขาทำมา ความเสียงที่มันมีความทุ้มอะเสียงเบสอะคือจะบอกว่าเลิศเออมันดี <laughs> คืออันนี้คือบอกว่าขออวยในเรื่องลำโพงอันนี้ขออวยเลยคือชอบมากไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะสำหรับคนที่ใช้ iPhone 12 หรือ iPhone สิบเอ็ด น่าจะรู้อยู่นะว่าลำโพงของ iPhone นะมันแบบ อืมนะ อันนี้นี่พูดเยอะ แต่ก็จะบอกว่าชอบและดีมากนะฮะ ต่อมานะครับสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องการเล่นเกม อ่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ iPhone 12 เนี่ยไปเล่นเกมนะผมจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่ติดตามช่องผมนะครับ ผมจะเอา iPhone เก่าๆนะครับอย่างเช่น iPhone เจ็ด Plus นะครับ iPhone แปด Plus iPhone เท็น อาร์ นะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยคือซึ่งเป็น generation เก่าๆนะ มา test เกมดูไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี อาร์ โอ วี League of Legends นะครับ ลองสังเกตดูรุ่นเก่าๆเนี่ยยังเล่นเกมได้อยู่เลยนะครับ อย่างเช่น iPhone เจ็ด Plus เนี่ยเล่นเกมได้ลื่นไหลมากสำหรับ iPhone 12 ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมจะบอกเลยว่าเลิศปัง ลื่น แค่นี้พอสามคำ คือไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ อันนี้ก็จะหาว่าอวยก็ก็ได้นะจะบอกว่าอวยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันดีจริงๆ ช่องของผมบอกเลยว่าอันไหนดีก็คือดี อันไหนไม่ดีก็คือไม่ดี แต่ว่าอันนี้สำหรับผมใช้เครื่องนี้นะ ผมยอมรับเลยว่ามันเล่นดีนะฮะ คือแล้วแต่ว่าผมจะไม่ test เกมไหมนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น iPhone เจ็ด Plus อ่ะ มันยังเล่นเกมได้เนี่ย iPhone 12 ตัวปัจจุบันชิป เอ สิบสี่ Bionic นะฮะ ปัง ไม่ต้องพูดเยอะดีแน่นอนนะฮะ นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วพูดโดยรวมนะครับว่าเออประสบการณ์ที่ใช้มาอันไหนเป็นยังไงนะความรู้สึกโดยส่วนตัวผมแล้วอะ ผมชอบนะอ่าแต่ก็แบบเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยในบอลเป็นลูกครึ่งไงอวย iPhone กันไปหรือเปล่าแน่ ไม่ต้องห่วงเลยครับผมจะบอกเลยว่าไอสิ่งที่เราชอบอะมันก็มีสิ่งที่เราไม่ชอบเช่นกันอันดับแรกนะครับที่จะบอกเลยว่าไม่ชอบนั่นก็คือเรื่องแบตเตอรี่หมดไวมาก หมดไวมากๆนะฮะยิ่งเปิดแบบ สี่จี ห้าจี อ่ะยิ่งแบบให้มันแบบว่าให้มันแบบเปิด ห้าจี อย่างเงี้ยมันก็จะมีการแบบ swap ไป swap มาใช่ไหมครับ สี่จี ห้าจี อย่างเงี้ย แล้วแบบเอาไปใช้งานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ คุณผู้ชมครับจะบอกว่ามันหมดไวมากจะต้องหาแบบว่า power bank หรืออะไรอย่างเงี้ยมา คำว่าหนึ่งวันของเขาเหรออย่าอย่าว่าหนึ่งวันเลยเอาให้ใช้งานในครบแปดชั่วโมงเนี่ย ไม่รอดนะเอาจริงๆไม่รอดยิ่งเอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย อืม เสียพูด ต้องชาร์จนะครับไม่ไหว อันนี้คือไม่ชอบไปนะแบตเตอรี่ของ iPhone 12 เนี่ย คือ ไปได้เลยนะ ถ้าใช้งานหนักๆช่วงกลางวันอะไรเงี้ย ได้เลยยิ่งเปิด ห้าจี ก็คือไม่ได้เลยนะฮะ คือ หมดไวมากสองนะครับมาพูดถึงอันที่สองบ้างที่ได้เลยนะก็คือเรื่องกล้องกลางคืนนะครับ iPhone บอกว่าเขาพัฒนาเรื่องกล้องกลางคืนแต่ก็เหมือนเดิม ไม่ได้เลยเนาะ ก็คือจะไม่พูดเยอะนะครับสำหรับกล้องกลางคืนของ iPhone ก็ <laughs> รู้ๆกันอยู่ว่ามัน สว่างขึ้นมามองเห็น ขึ้นมาแต่ก็แตกกระจายก็ <laughs> ไม่ได้เลยอ้อ แต่จะว่าไม่ได้เลยมันก็ไม่ได้หรอกเพราะเขาก็พัฒนาขึ้นมาเดี๋ยวจะมาแบบมีมาม่ากันอีกซึ่งมันก็ได้ ได้อยู่แต่ก็ไม่ถึงว่ากระดีมากถ้าเทียบกับแบรนด์ของ Samsung อะไรอย่างเงี้ย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี ที่ผมเคยใช้มา ถ้าเทียบโหมดแบบภาพนิ่งตอนคืนแล้วอะ Samsung เขาก็โอเคกว่าไงเนาะอันนี้ก็ต้องยอมเขาแหละเดี๋ยวจะแบบว่าเอ้ย เกินไปหรือเปล่าไม่เกินหรอกก็เห็นกันอยู่เดี๋ยวสาวก iPhone เขาจะน้อยใจอันไหนดีแล้วก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีแล้วก็บอกไม่ดีแหละอืมต่อมานะครับเรื่องที่สามเรื่อง Face ไอ ดี เฮ้อ กับเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยเนาะที่เราเป็นกันอยู่ก็ ไวรัสโคโรนานะฮะ เราก็ต้องใส่แมสกันแล้วก็คือ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ เนาะกับช่วงนี้อ่ะบางทีทาง Apple อ่ะก็ไม่ยอมมาแก้ตรงนี้สักทีนึงคือจะต้องให้เราซื้อนาฬิกา Apple Watch ใช่ไหมถึงจะแบบใช้งานแบบได้ง่ายๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกปะ คือบางทีแบบให้มาสแกนที่หน้าอย่างเดียวมันก็แบบไม่โอเคไงบางทีหรือหรือบางทีแบบจะต้องมาแบบใส่รหัสที่หน้าจออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่สะดวกอันจริงๆอ่ะอยากให้แบบ มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ Touch ไอ ดี เขาแบบอยากให้มาอยู่ตรงนี้มากนะฮะ มันจะได้ช่วยเราด้วยกับสถานการณ์นะตอนนี้บางทีเราก็ต้องเปิดแมสเรามาบางทีมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ ไม่ชอบ Face ไอ ดี ไม่ชอบอืมต้องบอกเลย มาพูดถึงข้อสี่นะฮะที่ผมไม่ชอบเลยก็คือนี่ฮะ มองเห็นกันใช่ไหมฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อครับทำไมทำไมยังจะให้แบบ Lightning Port มาอยู่คือทำไมไม่ให้แบบเนี้ยครับเจ้าอื่นเนี่ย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 เห็นไหมอืม เนี่ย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  เห็นป่ะครับ ให้มาแบบนี้ไม่ได้เหรอครับเป็นแบบ Type C ได้แล้วเออบางทีแบบว่าจะต้องพกแบบอะไรหลายๆอย่างแบบไปเสียบอะไรอย่างเงี้ยเออ Type C ก็มียังมาต้อง Lightning Port อีกซึ่ง iPad อะ iPad เขาเปลี่ยนเป็น Type C แล้วทำไม iPhone ไม่เปลี่ยนทันทีเนี่ยเป็นให้เธอ มันจะได้แบบสะดวกสบายสำหรับผู้บริโภคอย่างเราบ้างอันนี้คือไม่ชอบเลยนะครับง่ายๆนะ มี iPad และมี iPhone ใช้ใช้ก็ต้องแบบ แยกกันอะเออ คือไม่ชอบนะ ไม่ชอบแหละเออไม่ชอบอะเออ ง่ายๆเลยนะฮะอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมไม่ชอบทั้งหมดสี่อย่างนะครับแต่โดยรวมแล้วว่า คือ มันก็หักลบ กบล้างกันได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าด้วยประสิทธิภาพของตัวเครื่องเอ่ยเรื่องกล้องเอ่ยเรื่องหน้าจอเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะแบบว้าวไปแหละอืมผมต้องบอกว่ามันดีมันโอเคมากๆนะฮะ อันนี้ก็ ไว้เป็นตัวช่วยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังเล็งอยู่ว่าว่าเอ๊ะจะซื้อหรือเปล่าหรือว่าจะรอ iPhone สิบสาม หรือว่าจะซื้อ iPhone ตัวเก่าดี ผมก็จะบอกว่าถ้าเราไหวอะเราซื้อรุ่นนี้มันก็ดีนะ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับด้วยราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาเต็มโดยที่แบบไม่มีโปรโมชั่นอะไรเนาะ เขาก็ทำมาได้โอเคนะฮะสมกับราคาของเขานะครับซึ่งใครจะบอกว่าแพงมันก็แพงนั่นแหละแต่พอมาดูอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็น่าจะคุ้มมันเนาะกับราคาที่เขาตั้งมาเรื่องประสิทธิภาพของเขาอ่ะผมจะบอกแล้วว่าไม่ต้องไม่ต้องกังวลอ่ะคือของเขามันมันดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ก็ สี่ห้า ปีหกปีอ่ะก็ยาวๆเลยอืมสำหรับการอัปเดตแต่ก็ยังว่านะครับรุ่นอื่นเขาก็ทำราคาได้ถูกกว่าเช่นกันแล้วก็ ประสิทธิภาพการทำงานก็ จะว่าต่างมันก็ต่างครับแต่ถามว่ากับราคาที่ต้องจ่ายตัวนี้คุ้มกว่าไหมก็คุ้มกว่านะฮะแต่ก็ อย่างว่าแหละครับแพง เขาก็ให้อะไรมาเยอะเนาะอย่างเช่นวัสดุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้มาดูพรีเมียมกว่าใช่ไหมฮะสำหรับ iPhone 12 ผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูนะครับเป็นทางเลือกนะครับในการซื้อนะครับถ้าใครกำลังเล็งอยู่นี้นะฮะโอเคครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับนะฮะท่านที่แวะเข้ามาดูก็ดีนะฮะท่านที่ ผ่านมาก็ดีนะครับหรือท่านที่ ติดตามช่องผมอยู่แล้วก็ดีนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยก็ดีนะฮะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมได้ทำคลิปนะครับดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับอืมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย